สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Altis นะครับ ปีประมาณ 2017 นะครับสำหรับคันนี้ติดตั้งนะครับ จอ Android พร้อมกล้องบันทึก 360 องศานะครับ ตัวนี้จาก ZionPlus นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดที่เรามีนะฮะหน้าตาของจอ Android ขนาด 10 นิ้วจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้เอา ตัวพลาสติกหน้าจอออกนะครับ ยังชัดขนาดนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะทดสอบการวิ่งจริงนะครับ พร้อมกับเปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะให้เห็นนะครับ รูปรถนะฮะแสดงผลนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเอาพลาสติกออกเลยนะครับ นี่ฮะ เอาพลาสติกออกไปเลยนะครับ โอเค นี่ครับหน้าจอคมชัดแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้เป็นแรม6 ROM 128นะฮะก็ถือว่าลื่นสุดแล้วที่เรามีตอนนี้นะฮะ เปิดไฟเลี้ยวนะฮะเราจะเห็นว่า ผมตั้งค่าสีรถไว้เป็นสีน้ำเงินนะครับแต่รถจริงๆจะเป็นสีบรอนซ์นะครับ อันนี้จะให้เพื่อความเห็นได้ชัดเจนนะฮะ นี่ฮะ เราจะเห็นว่ารถนะฮะ วิ่งออกไปแล้วนะฮะเปิดไฟเลี้ยวอยู่นะฮะตัดภาพแล้วนะฮะโอเคครับเปิดไฟเลี้ยวขวาอีกหนึ่งทีฮะเห็นเป็นรูปรถนะฮะพร้อมกับล้อหมุนเลยนะครับแบบนี้ นะครับเป็นภาพ3มิตินะฮะตัวนี้ฮะ หรือ 3D นั่นเองนะฮะผมเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายมือครับภาพตัดเป็นซ้ายมือนะฮะล้อหมุนเหมือนกัน แบบนี้เลยนะครับ ภาพใหญ่นะจะเป็นภาพ ตัว3มิตินะฮะหรือ 3D นะฮะส่วนภาพเล็กจะเป็นภาพรอบคันนะฮะฝั่งซ้ายมือ นะครับเราจะเห็นเป็นรอบคันเลยนะครับ นี่ฮะสวยๆแบบนี้ฮะจาก ZionPlus นะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ใช้รถ หลายๆรุ่นอยู่นะฮะจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับสนใจจะติดตั้งนะครับจอ Android นะครับสเปคสูงๆหน้าจอคมชัดแบบนี้นะครับพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันนะครับนี่ฮะ แบบนี้เลยนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ ตัวนี้ฮะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายหนึ่งเดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะโอเคก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้แนะนำเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปต่อไปนะฮะสวัสดีครับ